นายกรัฐมนตรีแถลงผลปฏิบัติการ ตัดหมอกเวียงแหง ขบวนการนำคนต่างด้าวเข้ามาสวมตัวและทำหลักฐานเท็จ ในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมแถลงผลการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือสามคดีใหญ่ ยึดยาบ้าได้ สิบเอ็ด ล้านเม็ดไอล็อตใหญ่ ห้าร้อย กิโลกรัม วันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจทหารฝ่ายปกครองปปส ปปท และปปช แถลงผลปฏิบัติการ ตัดหมอกเวียงแหง เป็นการดำเนินคดีกับขบวนการนำคนต่างด้าวเข้ามาสวมตัวและทำหลักฐานเท็จ ในพื้นที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งทำให้กระทบต่อความมั่นคงของชาติ หลังพบเจ้าหน้าที่รัฐ ร่วมกับนายหน้าสวมสิทธิ์ทำเอกสารเท็จและเรียก รับผลประโยชน์จากการจัดทำใบสำคัญถิ่นที่อยู่และสัญชาติไทย โดยเครือข่ายนี้มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากการจัดทำใบสำคัญถิ่นที่อยู่ถาวรและการให้สัญชาติไทย โดยนำคนต่างด้าวที่ไม่มีคุณสมบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้ามาสวมตัวและบันทึกรายการเท็จ ในระบบทะเบียนราษฎร เพื่อให้ได้รับบัตรและสถานะโดยมิชอบ ซึ่งการจับกุมครั้งนี้ ดี เอส ไอ เข้าจับกุมบุคคลตามหมายจับของศาลจำนวน ยี่สิบแปด รายจับได้ทั้งหมด สิบสอง รายมีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐระดับนายอำเภอปลัดอำเภออดีตลูกจ้างอำเภอผู้นำท้องถิ่น และกลุ่มต่างด้าวผู้ร่วมกระทำผิด นายกรัฐมนตรีระบุว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่กระทรวงมหาดไทยออกหมายจับระดับนายอำเภอที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในระบบทะเบียนราษฎร์ซึ่งสะท้อนให้เห็นเจตนารมณ์ของรัฐบาลว่า เราตั้งใจจริงเอาจริงและจะไม่ปกป้องคนผิดไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามและสิ่งที่เกิดขึ้นคือความน่าอับอายและเป็นความเลวร้ายเพราะขบวนการนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายร่วมด้วยได้ไปหาประโยชน์จากสิทธิของประชาชนกลุ่มเปราะบางที่รอคอยสถานะทางกฎหมายทั้งที่ประเทศไทยได้รับการชื่นชมจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ในการยุติสถานะไร้รัฐไร้สัญชาติแต่ กลับมีผู้ฉวยโอกาสหาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของคนกลุ่มนี้ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้แถลงผลการจับกุมแก๊งลักลอบขนยาเสพติดรายใหญ่ ในพื้นที่ภาคเหนือสามคดีสำคัญทำให้สามารถตรวจยึดยาบ้าได้มากถึง สิบเอ็ด ล้านเม็ดไอซ์จำนวน ห้าร้อย กิโลกรัม โดยคดีที่หนึ่งสามารถจับกุมผู้กระทำผิดได้ในพื้นที่อำเภอเวียงเชียงจังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้เข้าตรวจสอบรถยนต์กระบะมาสด้าสีน้ำตาลบรรทุกหญ้าคาเต็มท้ายกระบะรถจอดค้างคืนอยู่บริเวณเมรุเผาภายในฌาปนสถานบ้านปงเคียนตอดงมหาวันออกเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าทำการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน ยี่สิบสี่ กระสอบรวมประมาณ หก ล้านเม็ดบรรทุกอยู่บริเวณในห้องโดยสารและบริเวณกระบะโดยมีหญ้าคาปกคลุมอยู่จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางเพื่อสืบสวนสอบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนคดีที่สองสามารถจับกุมได้เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตำรวจภูธรภาค ห้าได้ขยายผลการจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญจำนวนสองคดีพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาใช้รถยนต์ลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่แนวชายแดนด้านอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายลักลอบลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศจึงบูรณาการร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสกัดจับกุมนายนำโชคพร้อมรถยนต์หนึ่งคันยาบ้า สิบเจ็ด กระสอบรวมประมาณ ห้า ล้านเม็ด ในพื้นที่ต่อห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา สำหรับคดีที่สามกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามักมีรถยนต์บรรทุกมีพฤติการหาฟางข้าวบรรทุกใส่รถเดินทางจากเชียงรายไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีบ่อยครั้งเชื่อว่าอาจจะอำพรางบรรทุกสิ่งของผิดกฎหมาย จึงได้ทำการติดตามพบรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเดินทางจากอำเภอพานไปยังอำเภอเชียงแสน ในช่วงเช้ามืดจึงได้เฝ้าติดตามพบผู้ต้องหาสองคนคือนายนิติพลและนางสาววิมลวรรณกำลังขนฟางข้าวขึ้นท้ายรถบรรทุก ในลักษณะอำพรางจึงเข้าทำการตรวจค้นพบของกลางไอซ์จำนวน ยี่สิบ กระสอบรวมประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมบรรทุกอยู่กระบะท้ายรถโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าไปลำเลียงยาเสพติดมาจากพื้นที่อำเภออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในช่วงเช้ามืดจริงและกำลังจะลำเลียง มาไปส่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้รับค่าจ้างหลังจากนำยาเสพติดส่งปลายทางเรียบร้อยแล้วเป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินารายงาน
การปฏิบัติงานของทุกฝ่าย ผมในนามรัฐบาล ขอยืนยันความพร้อมต่อการสนับสนุนการทำงาน ของทุกๆฝ่าย อย่างเต็มที่ ขอชื่นชมเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องทุกนาย ทุกคนด้วยนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการสกัดกั้นและปราบปรามการกระทำอันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายบั่นทอน สังคมนะครับทำลายความมั่นคงของชาติทำลายเยาวชนของชาติทำลายอนาคตของชาติ เราจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่มีวันท้อถอยนะครับ รับผิดชอบและเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้สังคมไทยได้ปลอดภัยและปลอดภัยจาก ยาเสพติดจาก อาชญากรรม ประเภทอื่นๆนะครับอย่างเช่นอาชญากรรมออนไลน์อาชญากรรมสแกมเมอร์ บ่อนการพนัน การฟอกเงิน และธุรกิจสีเทานะครับสุดท้ายนี้ รัฐบาลและหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วน ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจสำคัญนี้ ไม่ว่าจะโดยการแจ้งเบาะแส ดูแลคนในครอบครัวด้วยความรักความเข้าใจ สนับสนุนการบำบัดและร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดต่อต้านการกระทำ อันเป็นที่ผิดกฎหมายเพื่อปกป้องลูกหลานของเราและเพื่อสังคมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนครับขอบพระคุณครับ